สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ SharkGamer Thailand ครับ เราจะมาเล่น Far Cry 6 กันเลย
Cocodrilo.
ต่อจาก EP ที่ 21 นะครับ มา EP ที่ 22 มาต่อกันเลยครับ
Now I know what it to be a
มีแบบให้อาหารไหม ให้เนื้อไหมเออ ให้เนื้อจระเข้หน่อยคอปโป้จะทำได้ดีมาก จะทำดีต่อไป <laughs> อาซาน่ารักเลยครับจระเข้
Hey,
เฮ้ยแดนนี่
it's Danny.
เพื่อนเรานี่นะ
Danny
มาขนาดนี้ต้องมีมา
Maximus Matanzas is
<laughs> แม็ก ซิมัสมาทันซัดแม่ง ตายแล้ว
fucking dead. Radio Libertad is dead.
เรดิโอ ลิเบอร์ตาตายแล้ว
We were the mouth
เราเคยเป็นกระบอกเสียงของกระบวนการปฏิวัติ
of the revolution. Mouth.
กระบอกเสียงน่ะ
Mouth.
กระบอกเสียง
And you know what's even worse?
แล้วรู้ไหมว่าอะไรที่แย่กว่ากัน
This bottle is empty.
ขวดนี่มันหมดแล้วไง
How fucked up is that?
<laughs> อะไรจะบักซบขนาดนี้วะ
You and me
แกกับฉัน
got a date with some cervezas.
มีนัดเดทกับเบียร์นะ
And then those cervezas
<laughs> แล้วเพื่อนของเบียร์ด้วยแหละ
friends
มีเบียร์กับเพื่อนของเบียร์เหรอ
and family and cousins,
ญาติพี่น้องมันด้วยนะ
every fucking cerveza on this whole stupid
เบียร์ ทั้งหมดบนเกาะส้นตีนนี่เลย
island. I have a plan.
<laughs> ฉันมีแผนนะ
There's some soldiers here,
ที่นี่มี ทหารเพราะมัน มีเหล้า
and they have booze,
แต่มัน
but they don't need it like
ไม่ต้องการเท่า
we do.
เราหรอกนะ <laughs> มีการพูดติด อ่างนะครับปลดปล่อยเบียร์ให้เป็นอิสระแดนนี่
Liberate the cervezas, Daddy. <laughs>
<laughs> น่าจะมีความสุขครับ ไม่อยากจะรับภารกิจนี้เลย แต่ภารกิจนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจเนื้อเรื่องครับ
<laughs>
<laughs>
Fucking get your liver ready.
เตรียมตัว แกไว้ให้พร้อมล่ะ
We're gonna put that little guy through the ringer.
เรากำลังจะผ่านบท ทดสอบใหญ่เลย <laughs> ผ่านบททดสอบใหญ่เลยเหรอ มาครับ EP นี้ขโมยเครื่องดื่มเพิ่ม อ้าว โอ้อย่าเพิ่งตกใจไปอย่าเพิ่งตกใจไป ถ้าบู๊ไปเลยได้ไหม บาร์กองทัพนั่นอยู่ใกล้น่าจะมีอะไร ให้พอดื่มบ้าง
Keep that crock contained or else.
เข้าไปได้ไหม เฮ้ยเราเดินเข้าไปได้เลยเฮ้ยโซล่า ผมก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะไม่รู้ตัวนะครับ อะไร สุดท้ายมันก็รู้ตัว สงสัยเราต้องลุยแล้วครับ เอาแบบรวดเร็วเลยไหม จะทำได้หรือเปล่า ไปยินเลยครับหน้าเมื่อกี้ นี่ไงขวดเหล้า โอเคเก็บขวดเหล้าก่อนเลย อะไรทำอะไรคอปโป้ เอาของให้หมดครับ มา ดูหน่อยเฮ้ยน่าจะเป็นปืนว่ะ เฮ้ย ลากัวราชาปืนยิงจรวดเฮ้ยเท่ว่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ครับได้ปืนยิงจรวด อย่างดีๆมาแล้ว แต่เราต้องไปใส่ก่อนครับตรงนี้ใส่ไม่ได้ เสียงเพลงตึมเลยครับผมแล้วก็เสียวโดนลิขสิทธิ์จังเลย เฮ้ยรถที่นี่แม่งเท่จริงๆว่ะ รถนอกเมืองไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ไป เก็บเหล้ามาให้มันแค่เนี้ยนะ เฮ้แกเศร้าไหม ฉันเศร้าว่ะ
Nice.
ดีมากแกได้อะไรมันอ่ะไม่ต้องละ ไม่อยากรู้เลยวิโชอนาคตของเรามาถึงแล้วนะ
You?
แก มัน
Genius.
อัจฉริยะชัดๆเราจัดเลย
Let's do this. Priorities way.
<laughs> ลำดับความสำคัญเพื่อน มันพูดซะผมเมาไปหมดแล้วครับเนี่ย น้ำ <laughs> ไปกินเหล้ากับมันเฉย นี่ใช่ไหมเนี่ย บททดสอบครั้งใหญ่เนี่ยที่บิโซ่มันบอกเราเนี่ย เฮ้ย ทำไมมาตรงนี้ได้ไง <laughs> เวน ฉันเริ่มรู้สึกแล้วเริ่มเมาจริงๆแล้วแหละ แดนนี่ แกได้ยินไหม เสียงดนตรีมาแล้วแดนนี่ เฮ้ย โหมดเมาครับ เธอมากี่หลุมวันนี้ <laughs> เมาแบบนี้เอาไม่ใช่ ไปครับแต่ต้องรีบไปหาครับเสียงดนตรี ที่บิโชมันพูดเมื่อกี้ เข้าไปนี่ลิขสิทธิ์เรียกหาเลยครับ <laughs> ไปแต่หน้าจอเหมือนเมาๆเลยครับเพราะตอนเดินมันเซเองนะครับ มันเซเองครับ แต่ขาปกติเลย มันอยู่ในโบสถ์เหรอ ลองเข้าไปครับ เอ้า เดี๋ยวมันอยู่รอบโบสถ์ เสียงมาจากทางไหนวะโอ้เย่ในเวลาปาร์ตี้แล้วมาเลยไอเวนมาเต้นกัน บิโชไม่เต้นมาอะไรวะบ้าหรือเปล่าใครๆเขาก็เต้นกัน ถ้าบิโชจะเต้นบิโชจะเต้นกับเพลงของตัวเองด้วย <laughs> ขึ้นไปบนเวที ขึ้นไปบนเวทีเลยครับท่าน เขาต้องไปคุยข้างล่างเหรอ โอ้โหต้องคุยข้างล่างวะเฮ้จะขอเพลงไหมใช่เล่นเพลงนี้ได้ไหมอยากให้กำลังใจเพื่อนสักหน่อยน่ะ จัดไป <laughs> เพลงอะไรวะ
Yes!
Yes นี่แนวเพลงฉันเลยโอ้โหอยู่นี่เอ็มบิโช เอออย่าเพิ่งเมาอย่าเพิ่งเมาโอ้โห มีการใส่หัวด้วยครับนี่เราเต้นได้ไหม
I'm fucking dancing!
ฉันก็เต้นได้นี่หว่า เฮ้ย
Danny!
แดนนี่
Drink with me!
มาดื่มกับฉันเลย ดื่ม ดื่มอีกแล้วครับท่าน ดื่มจนอ้วกโอ้ย ขอยังชั่ว
That's better.
Bicho!
พิโช
Where are you, you little pineapple hair fuck?
อยู่ไหนวะไอหัวสับปะรดอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่คน เดียวสิ
Don't leave me alone out here!
เฮ้ย โอ้โหแม่งต่อยกันแล้วโอ้โหเมาจนต่อยกัน เฮ้ยอย่า
Oh, shit.
โอ้เวน
Phone.
โทรศัพท์ แดนนี่
Hey.
เฮ้ย
Where are you, man?
แกอยู่ไหนน่ะ แดนนี่ <laughs> บิโช
Bicho! Come mierda.
ไอเวนตะโล
Where'd you go?
หายไปไหนน่ะแดนนี่ ที่นี่มีหมาตัวเบลเลอร์เริ่มเลยแหละ
Is that a cow?
นั่นมันวัวปะ วะ
Where did you find a cow?
แก ไปหาวัวมาจากที่ไหนมันน่ารักนะ มันชอบจูบคน
Stay where you are.
อยู่ตรงนี้นั่นแหละ
I'll come find
อยู่ตรงนั้นแหละฉันจะไปหา หยุดเลยเจ้าหมาดื้อ
¿Qué coño es eso?
หาเลยครับ อะไรวะเนี่ย โหสั่งเมาเลยอะ แนนนี่สั่งเมาเลยอะ นั่นใช่วัวไหม ที่ฉันอยากได้ยิน จากหินฟาร์มแถวทางตะวันตกของเชกุนด้าเฮ้ยหรือมันไปอยู่ในค่ายศัตรู อาจเป็นไปได้นะ จะถึงแล้วครับ มา เก็บนมไปก่อน ไม่ใช่น้ำมัน อยู่ไหนวะ เฮ้ยพวกมันวะ ฉันรักแกนะน้องหมา
Ah, shit.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Shit. What the fuck?
ทำอะไรวะ
Bicho!
บิโช ดานี่แกกลับมาแล้วแกกลับมาแล้วแล้วพี่ไปไหนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ยบิโชเก็บของก่อนโอเค ไปต่อบิโช บิโช ไอ้กูคุยหน่อย บิโช เฮ้
Hey,
ย
how do you become a guerrilla?
จะเป็นกะลียาต้องทำยังไงนะ
Yeah.
อะไร
Like,
คือลิเบอร์ตาดนะ
for Libertad? Does Clara give you a test?
คาร่าต้องทดสอบเราหรือยังไงใช่บิ
Yeah, Bicho.
โช
She makes you get up at like
นางให้เราตื่นตีสี่มาวิดพื้น
4 in the morning and do push-ups.
What?
อะไรนะ
Yeah, 1,000.
พันครั้งเลยแหละ
If you stop,
ถ้าแกหยุดเพื่อนของ นาง
her buddy Juan
ไอ้ฮวนน่ะ
shaves your ass and spanks you.
จะโกนขนตูดแกแล้วขวดก้นแก
And if you puke,
แล้วถ้าแกอ้วกนะ
they make you do math.
ผมมันจะให้แกนั่งคิด เลข
Me lleva la chingada.
<laughs> มันจะให้ ฉันทำบ้า
Fucking math?
อะไรเหรอคิด
No way.
เลขเหรอไม่มี
No way, way.
ทางไม่มีทาง
You're full of shit. You're lying.
เพื่อนแกมันตอแหล <laughs> แกอยากจะเป็น
Since when did you want to be a guerrilla?
กะลียาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
Never mind.
ไม่ต้อง ละอย่าสนใจเลย
Forget it.
<laughs> อะไรมันจะขาดนั้นผมคิดว่าอยู่แดนศัตรูแดนนี่อะไร
Danny! I can't look at our old graffiti.
ฉันมองกราฟฟิตี้ เก่าที่เราทำไม่ได้เลยว่า
It makes my heart feel like a
มันทำให้ฉันรู้สึก
bag of dog shit.
แย่
We need to cover it up.
เราต้อง ปิดมันไว้แดนนี่
Go, Danny.
ไปทา
Paint my
เพื่อความเจ็บช้ำเพราะความ
pain.
ฝันฉัน
Because that's what my dream is now.
เหลือแค่นั้นแหละ
Radio Libertad
เลดี้โอลิเวตา
is just a broken heart full of
ก็แค่หัวใจกระดาษที่ ขาดปิว
There! Dag that shit.
นั่นไง พ่นทับมันเลยพ่นทับเลยเหรอครับท่าน นี่คืออะไรเนี่ยเก็บของเก็บของก่อนเก็บของก่อน มาครับพ่นทับมันเลย พ่นสีกัน
Now it's messed up.
ทีนี้มันก็เละเทะแล้วเหมือนตัวฉันเลย
Just
<laughs> แค่เนี้ยนะพ่นแค่เนี้ยนะ ทำลายป้ายโฆษณา700กว่าป้าย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วครับท่านผู้ชม
Okay,
โอเค
that's every single one.
ครบทุกอันแล้ว จริงดิ ทำไปกี่อันน่ะน่าจะอย่างน้อย 100แล้วแหละ
Like, at least 100.
Nice.
<laughs> เจ๋ง <laughs> ดื่มไหม
Drink?
เอาดื่ม ดื่มดิแดน
Danny,
นี่
I need to hear their voices.
ฉันต้องได้ยินเสียงพวกเขาก่อน
I need Maximus Matanzas right now.
ฉันต้องการเป็นแม็กซิมัสมาทันซัสเดี๋ยวนี้เลย
I need everyone in this whole town to hear them.
ฉันอยากให้ทุกคนในเมืองได้ฟังพวก เขา
Then, bicho,
ถ้างั้นบิ โช
my little chalupa,
พ่อหอมหัวใหญ่ของ ฉัน
I think it's time for some real guerrilla shit.
ถึงเวลา ทำงานกระยาของจริงแล้ว
Follow me.
ตามมา ไปเลย ไปทำงานกระยาของจริงครับมันสั่งเมากันแล้วนะครับ แป๊บแป๊บสั่ง แป๊บแป๊บสั่งเมาได้ไงเนี่ย ไปต่อเลยครับ50 เมตร ถ้าบิ๊กโชว์มันตามเรามาเมื่อกี้นี่แบบผมว่าน่าแห่ครับตอนลง นี่ไงโอเค อย่างน้อยก็ยังมีประตู
Hi there. Hola.
โอ้ล่ะ ประโยชน์ท้าทายครับท่าน
Broadcast that shit, bicho.
ถ่ายทอดสดเลยบิโช
Let's make Segunda fucking dance!
เปิดฟอร์ดให้เซกุนด้าเต้นเลย
<laughs> For libertad!
เพื่อลิเบอร์ตาดเว้ย อะไรจะขาดนั้น ไม่เปิดตรงไหนวะ ข้างบนเหรอ หาทางขึ้นก่อนครับ หาทางขึ้นอยู่ไหน
Coño, sí!
เวนอะไรเนี่ย
I'm going to remodel Maria's office.
ฉันจะตกแต่งออฟฟิศมาเลียไหมรอแป๊บนะ
<laughs> Hang on.
There's a password.
<laughs> มีรหัสเหรอเวรกรรมเอ้ย
Ay, pinga. 1, 2,
1 2 3 4
3, 4. Wait,
เดี๋ยว ใช่ไหมวะ
that worked?
<laughs> สุ่มตัวเลขไปเรื่อยเลยนะครับบิ๊กโช ดูไหมว่าออฟฟิศที่นี้ต้องการอะไรบ้าง กระสุนกับไฟเพิ่มไงล่ะ มันต้องเผามันเงี้ยเหรอ ได้เลย ทำลายออฟฟิศครับ ทำลายออฟฟิศมัน โอ้
Radio Libertad's revenge!
เลดี้ออฟลิเบอร์ตาทวงแค้นเว้ย ไม่ได้อีก เราต้องเผาต้องเผา เราต้องเผาไปตายซะมาเลีย
We are alive!
เรายังมีชีวิตอยู่เว้ย
Danny, could you keep it the fuck down?
แด นนี่แกเบาๆหน่อยได้ไหมวะ ฉันรวบรวมสมาธิไขรหัสอยู่นะ
I am trying to concentrate.
เบาไม่ได้แล้วตอนนี้แดนนี่ไม่เมาก็จะยิงนะครับจังหวะนี้ รูม <laughs> เผาให้หมดเผาให้หมด เผาให้หมด น่าจะหมดแล้วนะ
The picture, man, what the fuck?
เฮ้ยบิ๊กโช บิ๊กโช เรียบร้อยครับ ใช่เลยฟังสิ สุดยอดมากทาเลียเปาโล ฉันคิดถึงพวกแกว่ะ
We should go.
เราควรไปก่อนนะ
I think I'm done with this now.
ขอกันที่กับเมืองนี้ งั้นไปจากที่นี่กันเถอะ โอเค โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่เพลงมันก็มันใช้ได้เลย ถ้าโดนลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเพลงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่โดนเพลงก็จะเปิดต่อไปนะครับ เพราะตอนนี้แบบโหเพลงแค่นี้นิดหน่อยนี่คือแบบมีเสียงร้องนิดหน่อยนี่ลิขสิทธิ์มาแล้วครับ หมอ แสต้องออกจากเมืองนี้
It's not fair, man.
<laughs> ไม่แฟร์เลยว่ะเพื่อน
<laughs> You're right.
ถูกของแก
<laughs> It isn't.
ไม่แฟร์เลย
What is it?
อะไรล่ะ
You. I mean, you.
แก ไง ดูแกสิแก
Look at you.
อยากทำอะไร
Look at you. You want to do something,
แกก็ลงมือทันที เลยน่ะ
you go out there and do it.
แต่พอคนเห็นฉัน
People see me,
เขาก็ว่าเป็นไอ้ขี้แพ้น่ะ
they think, fuck up. They see you,
ส่วนแกเขาว่า ว้าวเทพแห่งยาลามาแล้ว
and it's God of Yara.
That is not what people see.
<laughs> คนเขาไม่ได้มองแบบนั้นซะ หน่อย
Bullshit, it is.
ที่ไหนล่ะแบบนั้นแหละเปล่า
No. They see this.
พวกเขาเห็นไอ้นี่แค่นั้น
That's it.
เองแต่ฉันก็เข้าใจนะ
But I'm okay with that.
Yeah,
ใช่
because you're a badass.
เพราะแกมันโคตรเท่ไงล่ะ
No.
<laughs> รู้ไหม
Before Libertad,
ฉันมีเพื่อน สีอยู่สองคนเหมือนแกเลย
I had two best friends, just like you.
ลิต้าเคยแซวว่าพวกเราไม่ใช่ใครเลย
Lita used to joke we were nothing but numbers to the rest of Yara.
นอกจากคนติดหมายเลขที่ยาลา
I was lucky orphan 13 at Esperanza School for the Lost.
ฉัน คือเด็กกำพร้าหมายเลข 13 ที่โรงเรียนสำหรับคนหลงทางของเอปันด้าน่ะ
Then, Cadet 2683.
จากนั้นก็เป็นนายร้อย
After that,
2689
Draftee 0418 to rebuild Castillo's paradise.
และหลังจากนั้นทหารเกณฑ์ 041 เพื่อสร้างแดนสวรรค์ของขันติโยขึ้นมาใหม่
When Lita died,
ตอนลิต้าตาย
she called me the lucky one.
เธอเรียกฉันว่าผู้โชคดี
Like an idiot, I thought.
เหมือนเป็นงั่งเลยฉันคิด ว่า
Still just a number, Danny.
ก็ยังโดนติดหมายเลข เป็นคนไร้ตัวตนอยู่
A nobody. But I wasn't listening.
แต่ฉันไม่เชื่อเธอตอนนั้น
She knew I still had a chance to be who I wanted to be.
เธอรู้ว่า ฉันยังมีโอกาสเป็นคนที่อยากจะเป็น
She was telling me not to waste it.
เธอบอกฉันว่ามีโอกาสและอย่าเสียเปล่า
To act.
จงลงมือทำซะ
People see what they want to see.
คนเราเห็นสิ่งที่ตัวอยากเห็น
Not a number.
ฉันไม่ใช่หมายเลข
Not a fucking gun.
ฉันไม่ใช่ปืนหานี่ด้วย
My guerrilla. It's like you. I use this.
ฉันคือเกริยา
And you. You use that.
เหมือนกับแกไง
Huh?
ฉันใช้ไอ้นี่ ส่วนแก ใช้ไอ้นั่น จริงไหม
But I could be a cool fucking gun too.
แต่ฉันก็ป้อมมีปืนเจ๋งๆได้สินะ <laughs> แต่ฉันก็เป็นปืนเจ๋งๆได้สินะ <laughs> มันเปรียบคนเป็นปืนเหรอเนี่ย แต่คำคมเมื่อกี้ถือว่าเท่เลยครับ อันนี้คืออะไร โน้ต playlist ไปที่โจแจมอีกแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวค่อยอ่านนะครับ ฝ่ายตามใช้เมื่อแลนด์ด้วยครับ เดี๋ยวผมขอเจอ EP 22เพียงเท่านี้
Danny,
แดนนี่ เป็นไงบ้าง
Let's see.
เดี๋ยวนะ
Paolo's gone.
เปาโลไม่อยู่แล้ว
Bicho's a crying mess.
วิโชร้องไห้เหมือนลูกหมาเลย แล้วทาเลียแม่งเครียดว่ะ
Talia's just fucking chaos.
I think it's time to
ฉันว่าถึงเวลาเผชิญหน้ากับความจริงแล้วแหละแดนนี่ แม็กซิมัสมาทันซัสไปกันใหญ่แล้ว
I'm going to head back to camp.
ฉันจะกลับไปที่ แคมป์
Talk to Talia.
คุยกับทาเลียก่อน
Don't give up on them yet, Clara.
อย่าเพิ่งทิ้งพวกเขาล่ะคาร่า
Danny.
แล้วแต่เลยแดนนี่โห เกิดเหตุใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับผมขอจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝ่ายตาม SharkGamerThailand ด้วยครับ EP ต่อไปเราสนุกแน่นอน ขอบคุณครับ